ครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับหนีคดีไปบวชอย่าคิดว่าจะรอดครับผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบสามปีข่มขืนลูกสาวแท้ๆพอโดนแจ้งความปุ๊บหนีไปบวชล่าสุดถูกจับครับ นี่ฮะ นำหมายศาลและนำกำลังไปจับคาผ้าเหลืองเลยครับ
เอามาถวายเลย
เออถวายถึงวัด
พระคุณเจ้าถวายหมายศาล
นี่ฮะตำรวจสภ.สตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับนำกำลังพร้อมหมายศาลจังหวัดร้อยเอ็ดจับกุมพระทองมาหรือว่าหลวงตาจ่อยอายุหกสิบสามปีเป็นชาวอำเภออาจสามารถร้อยเอ็ดหลังจากหนีหมายจับของศาลในข้อหาข่มขืนลูกสาวของตัวเอง แล้วคนแบบนี้นี่เหรอฮะมาบวช หนีไปบวชที่วัดสัทธาวนารามที่บุรีรัมย์ครับการจับกุมครั้งนี้ครับสืบเนื่องมาจากตำรวจสภ.สตึกครับได้ดำเนินการตามแผนกวาดล้างอาชญากรรมทุกรูปแบบไม่เว้นวัดที่มักจะมีคนมองข้ามหลังสืบทราบว่ามีพระนอกพื้นที่เข้ามาจำวัดอยู่ที่วัดแห่งนี้นะฮะก็เอารายชื่อพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยมาดูข้อมูลซิ ก็พบว่าพระทองมาอ้าวมีหมายจับติดตัวนี่ จึงนำหมายศาลไปแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมจับสึกนำตัวไปสอบสวนครับ นายทองมาก็ให้การรับสารภาพครับก่อนหน้านี้เคยข่มขืนลูกสาวของตัวเองจริงๆ จึงถูกส่งตัวให้ตำรวจสภ.อาจสามารถรับตัวไปดำเนินคดีต่อไป ขณะที่รักษาการเจ้าวาดวัดสัทธาวนารามแห่งนี้ครับพระบรรหารศรีสง่าบอกว่า ช่วงก่อนเข้าพรรษาเนี่ยนายทองมามาขอบวชที่วัด ตรวจสอบประวัติเบื้องต้นก็พบว่าอ้าวมีญาติอยู่ในหมู่บ้านงั้นบวชเณรก่อนสองสัปดาห์แล้วกัน จากนั้นก็บวชพระให้ตามคำขอไม่รู้มาก่อนครับว่านายทองมาเนี่ยเคยไปก่อเหตุอะไรมาบ้าง คุณผู้ชมครับนายทองมาคนนี้นี่ก่อเหตุข่มขืนลูกสาวแท้ๆว่ายี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
อืม
แล้วข่มขืนมานานจนชาวบ้านที่เขารู้เรื่องเนี่ยเขาทนกับพฤติกรรมไม่ไหวครับเขาแจ้งความจับแต่ว่านายทองมาเนี่ยหนีออกจากบ้านนะครับแล้วก็หนีไปบวชก่อนที่จะถูกรวบตัวได้คาผ้าเหลืองแบบนี้ฮะ
ผ้าเหลืองนี่ไม่ได้ล้างมลทินเลยนะแถมเอามลทินมาแปดเปื้อนผ้าเหลืองอีกครับ